อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้คุณอยู่กับผมทาโร่นะ เดี๋ยวเกมนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Summoners War บ้างนะ เอาจริงๆผมก็อยากทำเกมนี้มานานมากๆแล้วนะครับ ช่วงนี้มาเล่นเกมนี้จริงจังมากๆ เอาจริงๆเล่นมาตลอดนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้จริงจังนะครับ เรียกได้ว่าแบบแค่มาเปิด scroll มาแบบนิดๆหน่อยๆนะ แทบแบบไม่ค่อยได้เล่นมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมาเล่นจริงจังมากๆแล้ว แล้วก็ แบบสนุกมากนะ เอาจริงๆมันเป็นเกมที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ดังมากนะ แต่แค่แบบว่ามันเป็นเกมเก่าแล้วนะครับ เปิดมาประมาณ สิบ ปีแล้ว เกิดใครติดตามช่องคุณทาโร่นะครับ แล้วก็อยากลองโหลดมาเล่นนะ ชื่อเกม Summoners War นะครับ ไปลองโหลดมาเล่นกันดูนะ สนุกมากๆ อ่า ใครที่เล่นเกมนี้อยู่บ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับ ในคลิปนี้นะก็จะมาแนะนำเยนนิเฟอร์น้ำนะครับ เอาจริงๆผมเปิดไดมอนด์ collab ห้าดาวคือตัวเดียวเลยนะ แล้วก็แบบไม่ผ่า collab เลยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ เปิดไป สามร้อย กว่าใบนะครับ ผ่า collab มาตัวเดียวก็คือเยนนิเฟอร์น้ำนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยคือไม่ได้มอน collab เลยนะครับ จะได้จากการเปิดการ์ดนะ อ่า แล้วก็ได้ที่แจกแกลลอนน้ำมานะครับ แค่นั้นเลย เดี๋ยวเรามาดู skill ก่อนแล้วกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าบ้านผมเป็นบ้านเด็กนะครับ ตัว rune เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวมากนะ ก็คือแบบ บ้านๆนะครับ แบบเบาๆอ่ะ <laughs> ไม่ได้แบบ rune โหดมากนะ แต่ว่าผมเนี่ย อ่า พอจะมาแนะนำให้เพื่อนๆแบบที่เป็นมือใหม่อาจจะใหม่กว่าเราก็ได้เนาะ ได้แบบเออมาลองชมดูว่าแบบเอ้ยตัวนี้มันทำอะไรได้ แล้วก็เอาไปใช้งานยังไงกันแน่นะครับ ตัวนี้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะเก่งใน arena นะ เพราะว่าตัวลีของมันเนี่ยก็เป็นการเพิ่มอัตรา critical ใน arena ด้วย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรูปแบบ skill เนี่ยมันก็จะเน้นไปที่การตีกับคนเนาะ เพราะว่าตัว skill นะครับมันมีทั้ง stun แล้วก็มีการบล็อกให้ปลด effect buff แดงด้วยนะครับ ก็โจมตีศัตรูทุกตัว สาม ครั้ง แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูมึนงงเป็นเวลา หนึ่ง turn แล้วก็บล็อกไม่ให้ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังเป็นเวลา สอง turn ครับ ถ้า skill เต็มแล้วเนี่ยก็จะใช้ได้ในอีก สี่ turn นะครับ cooldown สี่ turn เนาะ ส่วน skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีอะฮะ แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เหม่อลอย สอง turn นะครับ แล้วก็มีการดูดเกจเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เรียกได้ว่าแบบสาด debuff รัวๆนะครับ มีทั้งอ่า stun นะครับ อ่าบล็อกไม่ให้ปลดเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ อ่ามี ในเรื่องของการเอ่อเรียกว่าอะไรอะ เหม่อลอยด้วยนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยยังเป็นใบ้ด้วยนะเรียกได้ว่า skill เนี่ยมันเอื้อกับการตีกับคนมากๆนะครับ มากๆเลยนะ แล้วก็ตัว damage ของมันนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ถือว่าแรงนะครับ ไม่ถือว่าแรง มันจะเป็น damage ที่เป็นสาย debuff มากกว่าเนาะก็มักจะไปกับทีมศาสตร์ แล้วกันนะครับ ไปกับทีมศาสตร์แล้วกันนะ แต่ถามว่าใช้ฟาร์มได้ไหมแบบเผื่อเพื่อนๆแบบเป็นบ้านเด็กแล้วแบบโหเซียนมากอยากปั้นมากนะครับ ใช้ฟาร์มได้ไหมเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ จริงๆมันพอฟาร์มได้นะ แต่ว่า magic น้ำดีกว่ามากๆนะครับ magic น้ำดีกว่ามากๆนะ ตัวแจกอะตัวแจกสี่ดาวนะครับที่เป็นธาตุน้ำนะ ดีมากๆนะครับตัวนั้นนะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆตัว skill มันไม่เต็มด้วยนะ มันก็อาจจะฟาร์มช้าลงมานิดนึงนะครับ ถ้า skill เต็มก็อาจจะไวขึ้นนิดนึง นิดเดียวนะ นิดเดียว เนี่ยประมาณนี้เลย ดูมันก็ไม่ได้ฟาร์มช้ามากเนาะ แต่ว่าเอาจริงๆก็ ก็ยังถือว่าช้ากว่า magic น้ำอยู่ดีนะครับ อืม ก็สามสิบห้าวินะ ไม่ได้แย่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน arena บ้างนะ เอ่อ ด้วยความที่ผมเป็นบ้านเด็กเนี่ยก็อาจจะต้องหาบ้านที่อ่อนนิดนึงนะ หาบ้านที่ดูอ่อนๆนิดนึงนะครับ <laughs> โห ทำไมไม่มีบ้านอ่อนเลยอ่ะ โหผมสู้ไม่ได้สักบ้านเลยนะ ลองไหมเพื่อน อันนี้ ไหวปะเนี่ย ดูแล้วก็ไม่น่าไหวเท่าไหร่นะ อืม ขออนุญาตเลือกมอนนิดนึงนะครับ หามอนที่แบบว่าพอจะสู้เขาได้หน่อยนึงนะ แต่จริงๆก็ไม่น่าจะสู้ได้หรอกนะครับ รูนก็ยังไม่ครบเลยนะบางตัว คือผมไม่ค่อยได้เล่น arena ด้วยนะครับ ส่วนมากผมก็จะเน้นไปที่การฟาร์มนะ เพราะว่า ช่วงนี้คือผมยังเป็นบ้านเด็กอยู่ไง ก็อยากหาแบบหา rune หาอะไรไปก่อนนะครับ ลองโยนซีซีไปเลยนะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราไม่มีก่อแตกนะ ก็ใส่ไปเลยแล้วกัน จริงๆ ถ้าแบบทำก่อแตกได้เนี่ย ตัว damage มันก็จะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันก็คงไม่ถึงกับทีมศาสตร์ที่แบบ มันก็ยังต้องมีตัวปิดอยู่ดีนะ มันไม่สามารถศาสตร์คนเดียวแล้วก็อีกทีมเนี่ยหายหมดเลยได้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าแบบ ศาสตร์แต่ว่าต้องไปคู่กันนะครับ แบบว่าอาจจะไปคู่กับตัวศาสตร์สักตัวหนึ่งนะ อุ๊ย โห ไม่ติดด้วย ไม่เป็นไร ได้ซ้ำนะ ก็ไม่ติดอยู่ดีนะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะปลดออกไม่ได้นะครับ จะปลดออกไม่ได้นะ ทางด้านของบัฟนะ เนี่ยก็จะใส่เหม่อลอยไปนะครับ แตก โอ้ไม่แตกนะ น่าจะชุดเดียวหายหรือเปล่า เออ ต้องแบบนั้นแหละ ถูก อุ้ยโอ้โหสวนแรงมาก สวยแล้วแบบนี้ เหมือนเราจะไม่ไหวนะ จริงๆต่อยไม่ตายด้วยนะครับ เฮ้ยโอ้โห ทำไมเขาไม่ตายยอมแพ้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูแบบกับทีมศาสตร์บ้างนะครับ ว่ามันจะพอใช้ได้ไหมนะ บ้านเดิมเลยก็ได้นะ เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย ลองไปกับศาสตร์ดูบ้างนะครับ ก็ อยู่ไหนนะ ผมหาโจ๊กเกอร์ไม่เจออ๋อเจอแล้ว เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าว่า work ไหมนะ แต่ rune เรามันกากไง เราแตก skill ไป ก็คือแรงประมาณนี้แหละ <laughs> แต่จริงอ่ะ rune ผมไม่เต็มนะมันมันแรงได้กว่านี้นะครับ แรงได้กว่านี้เยอะเลยนะ โอ้โหเอ็กด้วย โจ๊กผมช้าไปนะ เนี่ยแต่ว่าก็ก็มากับทีมศาสตร์เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะประมาณนี้เลยนะ จะเห็นว่า damage มันไม่ได้เวอร์มากนะครับ damage มันค่อนข้างแอบไป แอบเบาๆนิดนึงอ่ะ โอ้แล้วเหมือนจะโดนสู้ไม่ได้ด้วยนะ โอ้โหแล้วรัวๆเลย ตายไปซะโอเคแสดงว่าสู้ไม่ได้นะครับ แต่ให้เห็นก็ประมาณนี้แล้วกันให้เห็นแบบรูปแบบคร่าวๆนะว่าเออเอาไปเล่นกับประมาณไหนนะครับจริงๆเนี่ยน่าจะบ้านที่แบบ เออดูอ่อนกว่านี้ไหม คือบ้านเมื่อกี้มันโหดไปนะ มาเมื่อกี้คือแบบว่าโหดไปนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ลองแบบนี้ดูแล้วกันนะ คือโจ๊กเราอะช้านะครับ มันต้องมีตัวเร่งนะ แต่ว่าผมไม่มีตัวนะครับ ศาสตร์ damage ก็ประมาณนี้นะ damage มันเบานะมันไม่ได้แรงอะไรมากเลยนะครับ ส่วนตัวนะผมมองว่า ยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับยังไม่ค่อยเก่งมากนะมัน มันใช้งานได้แบบแคบไปนิดนึงนะครับแล้วก็ damage มันเบาไปนิดนึงอ่ะอืม คือถ้าจะมาเป็น ซี ซี ก็น่าจะมาแบบว่าเป็น ซี ซี แนว support ไปเลยเนาะ พอมาเป็น ซี ซี damage อะครับ มันก็ แอบจืดนิดนึงอะแอบจืดนิดนึงนะ พอมาเป็น ซี ซี damage ก็ไม่ค่อย work นะครับ เออผมว่าปัญหาคือตัวเร่งเกรดนะ แต่เราก็ไม่มีตัวเร่งเกรดดีๆนะครับ <laughs> เราก็ไม่มีตัวแบบที่แบบจะเร่งเกรดอะไรได้เก่งขนาดนั้นนะ คือไม่ได้อัพมอนมานะครับ เฮ้ย เข้าผิดบ้านปะเนี่ย โหแบบนี้ก็ตายดิ เดี๋ยวเข้ามาผิด อ่า เป็นการรีวิว Summoners War ครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะฮานิดนึงนะ เออ บ้านนี้นะ แต่จริงๆตัวศาสตร์ตัวอื่นมีปะเนี่ย อ๋อ นึกออกแล้วนะครับ นี่ไง แล้วก็โยน ซี ซี ไป skill สองเนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้แรงนะ แต่ว่าเนี่ยก็ตัวมันก็สาด debuff ได้เยอะดีครับ ต่อยเข้าไป จริงๆมันก็ได้ประมาณนี้นะ damage แต่ว่าจริงถ้ารีด ถ้ารีดเนี่ยน่าจะได้อีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ อาจจะแรงกว่านี้อีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตัว rune ผมอ่อนจริงๆนะ แต่ไม่ดูว่าการเล่นก็ประมาณนี้นะสำหรับเยนน้ำครับ ส่วนตัวนะ คิดว่ายังต้อง buff อีกนะครับ ยังต้อง buff อีก อาจจะ buff ในเรื่องของ damage หรือว่าแบบ จำนวน turn แล้วกันของการแบบบล็อกไม่ให้ปลดเอฟเฟกต์นะครับ ก็อาจจะต้อง buff ขึ้นมานิดนึงนะ ก็สำหรับการรีวิวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อชอบนี่ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตั้งใจทำ YouTube จริงจังแล้ว แล้วก็เป็นสายเกมแบบจริงจังแล้วนะครับ อาจจะมีเกมอื่นๆบ้าง จริงๆผมก็เล่นหลายเกมนะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าเกมที่ผมชอบเล่นแล้วกันจะมาลงคลิปนะครับ ส่วนเกม อาร์ วี เนี่ยก็จะลงเป็นหลักอยู่แล้วนะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยว่าเออจะไม่ได้รับชมเกม อาร์ วี นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละครับบ๊ายบาย